Yaak TV ช่องฟรีทีวี uncensor 24 ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ สถานีใหม่ล่าสุดจาก RS กับ 24 ชั่วโมง ที่จะถ่ายทอดทุกไลฟ์สไตล์เพื่อตอบโจทย์ผู้ชมทั่วประเทศ เปิดประเดิมด้วยสุดยอดรายการไฮไลท์ในช่วง prime time ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงเย็นจัดจ้าโด่งบิ๊ก เปิดโต๊ะข่าวม้าวัยรุ่นกันอย่างเผาขน เข้มข้นกว่าข่าวบันเทิง ร่าเริงกว่าข่าวการเมือง ในโต๊ะข่าว น่ารักอ่ะ ทุกความเคลื่อนไหว ทุกคลิป ทุกข่าว ส่งตรงเข้ามาให้นั่งวิเคราะห์เจาะลึก จากสายข่าววัยรุ่น 77 จังหวัดทั่วประเทศ แล้วคุณจะรู้ว่าวัยรุ่นเขาจะน่ารักอ่ะกันขนาดไหน 5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครั้งแรกที่ 5 ศิลปิน pop star ของเมืองไทย มารวมตัวเพื่อเปิดตัว 5 รายการโทรทัศน์ของพวกเขา วันจันทร์แฟนๆสี่ควินได้ร่าเริงอย่างเต็มอิ่มแน่นอน กับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของสี่หนุ่ม ที่ทุกมุมก็พร้อมให้คุณได้กรี๊ดกันสุดเสียง วันอังคารสุดหล่อสี่จะพาไปออกรับลมทะเลเท่ๆชิคๆให้สมกับเป็นทริปของสี่ วันพุธได้เวลาพาไปโลดโผนกับสามหนุ่มหน้าใส ลุกกี้บีบี กับกิจกรรมล้ำๆที่วัยรุ่นไทยไม่ควรพลาด วันพฤหัสพบกับการหนีเที่ยวของสามสาวสุดฮอตเฟย์ฟางแก้ว ที่จะพาเพื่อนๆไป relax ท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศชนิดไม่มีเอาเลยทีเดียว แล้ววันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ สาวๆทั่วประเทศเตรียมพร้อมไปตามติดชีวิตของ 5 หนุ่ม K-OTIC ชนิดไม่ให้คลาดสายตา 6 โมงถึง6โมง10 นาที 10 นาทีจัดเต็มกับการอัพทุกเทรนด์ล้ำๆของคนรุ่นใหม่ ปาร์ตี้ กิน เที่ยว หรือช็อปแบบเปรี้ยวๆโดนใจ สองสาวแอปเปิลและไอดาพร้อมจัดให้ชาว Yaak ในรายการ SOS 6โมง10 นาทีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทั่วประเทศเตรียมใจพบกับสี่หนุ่มแรง โยชิ พิษ ปั้นจันกราฟ ที่จะมารวมตัวกันเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดโต๊ะข่าวฟาฟายักซี่ เพื่อตามติด follow เพื่อนๆศิลปิน RS แบบยกค่าย ยิ่งกว่าซุปเปอร์เหมา ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไรทำไม ต้องรู้ให้ได้ เพราะนี่คือบริการใหม่ล่าสุดจากสี่หนุ่ม บริการเมาส์ยกค่ายไม่อั้นติดตามชมลีลาทำร้ายเพื่อนพ้องของพวกเขา แบบไม่มีการเซ็นเซอร์ได้เลยที่นี่ที่เดียว 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2 ชั่วโมงเต็มๆ ที่จะตัดเข้าสู่การถ่ายทอดสดภาพการทำงานของเหล่า pop star ชั้นนำของประเทศ จากค่าย RS สู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศ แบบไม่มีการเซ็นเซอร์ อนุมัติให้ออกอากาศแบบสุด exclusive เป็นครั้งแรก ในรายการ Artist Uncensored เปิดให้ผู้ชมทั้งประเทศ ร่วมเมน ร่วมเชียร์ ร่วมโหวตศิลปินคนโปรดกันจะๆแบบไม่มีการเซ็นเซอร์หน้าจอ Yaak TV และตบท้ายด้วยสังคมของคนฟังเพลง Yaak Music Space พื้นที่ดนตรีสดๆ เน้นๆสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครอบคลุมทุกช่วงเวลาตลอดวัน 9 โมงครึ่ง เที่ยง 3 โมงเย็น 4 ทุ่มครึ่ง และเที่ยงคืน เต็มอิ่มกับการรายงานทุกชาร์ตเพลงฮิตที่ดังที่สุด ฮิตที่สุดประจำวัน พร้อมตามติดทุกความเคลื่อนไหวของเหล่าศิลปินสุดป๊อป ชนิดเกาะติดทุกสถานการณ์แบบไม่มีการตกข่าว รายงานสดจากสถานีโดย 3 MC สุดป๊อปที่จะมาพบคุณทุกวัน จูน โซ บิว และอัปเดตสังคมเพลงกับพวกเขาได้ที่ Yaak Music Space หลากหลายโปรแกรมความบันเทิงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างคุณ ที่ช่อง Yaak TV ช่องฟรีทีวี uncensor 24 ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะใหม่ล่าสุดจาก RS เริ่ม 1 สิงหาคมนี้